เบิ่งครับ
โอ
เกี่ยวแม่นหลุดโอ้นิดเดียวหนึ่งเบิ่งครับเอาถอนมาโอ้ใหญ่แห้งครับเบิ่งสุดยอดที่ว่าใหญ่ใหญ่แห้งใหญ่แห้งเบิ่งโอ้ของแท้เลยมันของใหญ่สั้นของใหญ่เออนี่แม่
้ นี่ไม่จะต้องกิน
โอ้มาได้มาได้หัวคำเลยลงมาพอเลยครับ
อืม
โอ้โหเอามันๆครับชึบอ้าวอยู่อยู่
ได้ปะ
ได้อยู่
ได้ปะ
ได้ได้ปลาขาวไงเอาล่ะขึ้นมาสิมาใส่งามอยู่ครับโอ้เฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่มันตื่นอยู่วะมาหากินอยู่ตื่นๆนั่นละอยู่ในสมองกันละใส่งามอยู่ปลาค่อนข้างจะหกครับมันเข้ามา
ได้ปะ
แต่ก่อนน้ำมันอยู่ต่ำมันก็ได้ง่ายโอเคปะ
อืม
โอเคเนาะครับโอ้ใส่สวยดิอ้วนอ้วนอ้วนครับอ่าอ้วนครับใส่งามบอกเลยว่าสุดยอดครับฝนตอนนี้หยุดแล้วครับเอื้อนแน่เหรอพอเล่นลิ้นโอ้ปลาตองเขาหลายแห่งเห็นว่านำคูนเลยนี่จังสี่ตัวจังปลาขึ้นน้ำด้านจังสี่ตัวครับมีตุ่นพวกปลาคอใหญ่ขึ้นมา
นี่คือไปได้
โอ้ยเอาฮะมาดูโอ้ยใหญ่ๆ
ไปหยัง
ปลากระสงใหญ่
ปลากระสงยักษ์
เออตัวงามอยู่ใหญ่อยู่ครับ
ดู
ใหญ่ยังวะ
อืม
เบิ่งครับ
โอ
เกี่ยวแม่น้หลุดโอ้นิดเดียวหนึ่งเบิ่งครับเอาถอนมาโอ้ใหญ่แห้งครับเบิ่งสุดยอดที่ว่าใหญ่ใหญ่แห้งใหญ่แห้งเบิ่งโอ้ของแท้เลยสูงใหญ่แห้งสุดยอดสุดยอดครับนึกว่าได้สิบ่ทันแล้วเมื่อกี้โอ้หมูนี่ปลาใหญ่แห้งวะมีแต่ตัวใหญ่ๆแล้วครับมันๆครับลุ้นๆกันต่อครับ